แคนแอนคูนชวนเรียนรู้ รัตนาภาออนไลน์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางวีรภาวิบูลย์กุลนะคะ ครูสอนแผนกโภชนาการค่ะ
ค่ะ และดิฉันนางสาวปรารถนาชัยมงคลค่ะ นักสังคมสงเคราะห์ประจำศูนย์แม่เลี้ยงเดี่ยวและครอบครัวจังหวัดขอนแก่นค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำเมนูทานเล่นทำได้ง่าย ๆ กันที่บ้านนะคะ เราขอเสนอเมนูไดฟูกุไส้ถั่วแดง เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ส่วนผสมของแป้งไดฟูกุ เริ่มจากการนำแป้งนวลไปคั่วจนสุก เป็นสีขาวออกสีเหลืองๆนะคะ สังเกตได้ว่าแป้งจะมีความละเอียดขึ้น มีความเบาขึ้น แป้งที่คั่วได้ ทิ้งไว้สักพักนะคะ จากนั้นนำแป้งข้าวเหนียว น้ำตาลทราย คนให้เข้ากัน ค่อยๆเติมน้ำลงไปทีละหน่อยค่ะ คนผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ จนน้ำตาลละลาย จากนั้นก็นำกระชอนมากรอง ตั้งไฟกลางๆ แล้วนำไปกวนจนแป้งสุก แป้งจับตัวเป็นก้อน และร่อนออกจากกระทะ นำแป้งที่กวนได้ ใส่ภาชนะ พักทิ้งไว้สักครู่ค่ะ เรามาทำไส้ถั่วแดงกันเลยดีกว่า นำถั่วแดงต้มสุก น้ำตาลทราย น้ำมันพืช ลงไปปั่นให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ จากนั้นนำไปกวนในกระทะทองเหลืองด้วยไฟกลางๆนะคะ กวนจนไส้ถั่วแดงสุก และร่อนออกจากกระทะ จากนั้นเราก็มาปั้นไส้ถั่วแดงเป็นลูกกลมๆ ขนาดพอดีคำ ไม่เล็กและไม่ใหญ่เกินไปค่ะ นำแป้งที่พักไว้ในตอนแรก นำมาปั้นเป็นลูกกลมๆ และแผ่ออก คลุกด้วยแป้งนวลสักหน่อยนะคะ เอาไส้ถั่วแดงวางตรงกลาง จับจีบลูกไดฟุกุให้เป็นลูกกลมๆ คลุกด้วยแป้งนวลอีกสักหน่อยนะคะ แน่ ได้ไดฟุกุแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะคะกับเมนูไดฟูกุไส้ถั่วแดง วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย